ฉันเป็นคนโชคดีมาก โชคดีที่สุด ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินมากเกินพอเสมอ ฉันเปิดรับเงินจำนวนมาก เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง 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 ฉันเป็นคนโชคดีมาก โชคดีที่สุด ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินมากเกินพอเสมอ ฉันเปิดรับเงินจำนวนมาก เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง